ที่ตัดสินใจมาทำที่นี่นะคะ ก็หนึ่งเลยก็คือมีเพื่อนมาทำด้วย แล้วก็ลองได้แบบจับได้ดูในส่วนของเขาเนาะเรารู้สึกว่าเออหน้าอกสวยนิ่มเป็นธรรมชาติมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ชื่อมุกนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่โรงพยาบาลเอเชียนะคะ วันนี้มาเสริมหน้าอกค่ะ ขนาด สามร้อยห้าสิบ ซีซีค่ะ ส่วนตัวเลยนะคะ ก็มีปัญหาในส่วนของแบบหน้าอกค่อนข้างเล็กค่ะ แล้วก็มีปัญหาอกห่างด้วยนะคะ ตรงนี้ก็เลยแบบว่าไม่มั่นใจค่ะ เลยตัดสินใจมาเสริมหน้าอกค่ะ ที่ตัดสินใจมาทำที่นี่นะคะ ก็หนึ่งเลยก็คือมีเพื่อนมาทำด้วย แล้วก็ลองได้แบบจับได้ดูในส่วนของเขาเนาะเรารู้สึกว่าเออหน้าอกสวยนิ่มเป็นธรรมชาติมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รีวิวที่นี่ค่อนข้างเยอะอีกอย่างหนึ่งก็คือมั่นใจได้เนาะได้ทำกับอาจารย์หมอด้วยอะค่ะ ตอนแรกก็คือ สามร้อยห้าสิบ ซีซีเนี่ยเป็นขนาดในใจอยู่แล้วนะคะ รู้สึกว่ามันแบบว่าพอดีตัวเราเพราะว่าเราเป็นคนที่แบบว่าค่อนข้างตัวเล็กเนาะก่อนมาผ่าตัดวันนี้ก็มีงดน้ำงดอาหารนะคะ เที่ยงคืนตามที่เจ้าหน้าที่แจ้งไปค่ะ ก็เดี๋ยวหลังทำเสร็จก็มาติดตามดูกันนิดนึงนะคะ ว่าจะสวยสมใจที่คิดไว้หรือเปล่าค่ะ วันนี้มุกก็มาอัปเดตนะคะ หลังเสริมหน้าอกขนาด สามร้อยห้าสิบ ซีซี ที่โรงพยาบาลเอเชียค่ะ หลังจากผ่าตัดเสริมหน้าอกไปนะคะ ก็ดูแลตัวเองง่ายๆเลยค่ะ มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลยนะคะ เราแค่ดูแลน้องนมนะคะ เช็ดแผลทำความสะอาดแผลแล้วก็งดพวกของแสลงต่างๆ แค่นั้นเองค่ะ หลังจากเสริมหน้าอกไปแล้วนะคะ เรียกได้ว่ามีชีวิตใหม่เลยนะคะ ก็รู้สึกว่าเราแต่งตัวได้แบบสนุกขึ้นมั่นใจมากขึ้นนะคะ คนรอบข้างก็ทักว่าแบบเอ้ยเราดูดีขึ้นจริงๆค่ะ คุณหมอก็ชมค่ะ <laughs> ว่าหน้าอกสวยมากนะคะ เข้ากับตัวเราพอดีเลย แล้วก็ได้มีการจัดทรงน้องนมเพิ่มด้วยค่ะ มุกสบายแบบชิลมากหลังจากเสริมไปคือแบบว่าสามารถนั่งทำงานได้ต่อเลยนะคะ แล้วก็สามารถแบบไปช้อปปิ้งซื้อของตามซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรแบบนี้ได้สบายมากๆค่ะ ก็สำหรับใครนะคะที่แบบว่ามีความคิดว่าอยากเสริมหน้าอกเนาะกำลังลังเลตัดสินใจหาที่เสริมหน้าอกอยู่นะคะ แนะนำเป็นโรงพยาบาลเอเชียเลยที่นี่ดีมากๆจริงๆค่ะ ได้มาตรฐานระดับโลก เจ ซี ไอ ด้วย แล้วก็โรงพยาบาลที่นี่สะอาดปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะ